อลิซในวันมหัศจรรย์ อลิซเป็นเด็กที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตและเครื่องเล่นดิจิทัล อลิซชอบเซลฟี่ ฟังเพลง ดูหนัง เปิดคลิป และเล่นเกม โลกออนไลน์เป็นแดนมหัศจรรย์ของอลิซ เพราะอยากไปไหนก็ไปได้ทันที พี่สาวของอลิซไม่อยากให้น้องอยู่แต่ในห้อง จึงชวนอลิซออกไปเดินเล่นกัน พี่สาวเดินดูดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน อลิซเล่นมือถือ อลิซไม่ทันระวังจึงตกลงไปในโพรงใต้ดิน โอ๊ย เด็กน้อย เธอเข้ามาทำอะไรในดินแดนมหัศจรรย์นี้ มาเล่นกัน มาเล่นกัน มีมือถือให้เล่นไหม ไม่มี ไม่มี ว้า แล้วมันจะสนุกได้ยังไง ณ ดินแดนแห่งนี้เรามีอะไรมากมาย สนุกสนานกับการเต้นรำ สนุกสนานกับการทำอาหาร สนุกสนานกับดินสอสี สนุกสนานกับการเล่นเป็นคุณครู หรือเป็นคุณหมอ หรือเป็นใครก็ได้ แล้วก็เล่นกับเพื่อนใหม่ในเขาวงกต อลิซ อลิซ เราจะกลับบ้านแล้วล่ะ อลิซพบว่าวันมหัศจรรย์คือวันที่ปิดหน้าจอ และได้ทำอะไรแสนสนุก แดนมหัศจรรย์อยู่รอบตัวเรานี่เอง